นี่พี่นีป่ะครับเนี่ยผมมากินตั้งแต่สองขวบอะ
ผ่านมาผมใส่เลยนะ
นี่คุณลุ้น คุณลุ้นดิ
โอ้โห ไม่ได้ลงจานเลย
ร้านที่คนรอเยอะบางทีอาจจะที่นั่งน้อยก็ได้นะ
เปล่าทำช้า
ทำชา
ไม่โดนน้ำตาลเต็มก้อน
เบาหวานสะเทือนเลยสัตว์เดี๋ยว
สวัสดีครับชื่อต้าครับ
น้องต้าเอามาห้าบาทดิ อ๋อ
ถ้ารู้ว่าทำไมว่าเขาถึงชื่อตุ้งแช่เขาอะมาลงที่ย่านแสงตุ้งสมัยเปิดร้านอะขายไม่หมดก็เลยต้องแช่ไว้
อากง อืมประวัติเดาง่ายเหมือนกันเนาะ ดูแล้วไม่ซับซ้อนเท่าไหร่เลยอะเฮ้ยทำไมเราก๊อปเขาอะ อ๋อโอเค
พี่โทรศัพท์ปะ
โทรศัพท์อะไรวะอ๋อเป็นไรเฮียเรานัดร้านนี้เรารู้อยู่แล้วเฮ้ย
โทรหาพี่แบงค์ไง เฮ้ย
ไอ้สัตว์ยังไงอะโอ้โห
เฮ้ย รถติดปะ
ไม่ติดเท่าไหร่วะ
โคตรหิวรถติดชิบหายทั้งผมอะ
งั้นเราไปหาอะไรกินกันเลยปะล่ะมันเยอะนะมันเยอะนะ
เฮ้ยมันเปิดยังอะพี่นี่สี่โมงกว่านะ
บางร้านเปิดแต่เช้าแล้วพี่
แต่ว่ามันเยอะไงอย่างที่บอก
ผมเตรียมนี่มาครับ
นี่
เดี๋ยว
ยังไงยังไง
ยังไง
ผมเตรียมนี่มาจับฉลากไงได้ร้านไหนเราไปเปิดที่ร้านนั้นก่อนเลย
แล้วถ้าเกิดได้ร้านที่ไม่อยากกินนะ
ไม่มีหรอกมั้งไอ้นี่น่าจะเลือกมาแล้วแหละ
เออมีด้วยเหรอพี่ พี่เปิดร้านอ่ะได้ร้านไม่อยากกินเราก็หยิบใหม่เลย
เอาพี่แฟร์เปิดปะ
ป้านี
นี่คือขายอะไรวะพี่
ป้านีกุ้งแช่น้ำปลา
กุ้งแช่
ช็อตแรกก็ปวดท้องเลยเนี่ยของเผ็ดเลยนะ
ไม่เป็นไรลองดูก่อน
เราก็กิน
ไปไงนะ
เพราะว่าเขาบอกคิวยาวเว้ย
กิน
ไปลุยเดี๋ยวก่อนไปทางไหน
<laughs>
เฮ้ยแล้วสรุปเราไปไงไปพี่เอาเอาขอบ
กูไม่มีแมปอุ้ย
เดี๋ยวก่อน
กูไม่มีแมป
เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้อะไรนะป้านีป้านีมาจากเมืองจีน
เฮ้ย
ป้านีกุ้งแช่ไง เฮียกิจสัส
เฮียแต่ แต่
ไอ้เหี้ยว่าแต่อยากเมืองจีนเอออยากกินมานานแล้วไอ้เหี้ยกุ้งเนี่ยเขาว่าหวานจัดมีหอยด้วยนะ
แล้ว อาหารจากเมืองจีนนะยังไม่จบ
ขออีกทีดิ
เฮ้ย
วันนี้เราถือว่าเป็นเกียรติอย่างมากเลยเว้ยพี่ปกติพี่โก้เขาจะเป็นหน้ากล้องวันนี้เขามาเป็นหลังกล้อง โก้สตรีทด็อกนะครับวันนี้มาเป็นเบื้องหลังให้ขอบคุณมากพี่
อ่าพี่โก้ปิดกล้องแล้วไปขับรถครับ ถึงแล้วทุกคนป้านีกุ้งแช่น้ำปลา
เอากุ้งหนึ่งครับหอยหนึ่งครับนี่พี่นีป่ะครับเนี่ย โอ้
จำพี่เขาได้ไหมพี่
ผมมากินตั้งแต่สองขวบอะ
ป่าไปไม่ถูกเลย
ผมมากินตั้งแต่สองขวบตั้งแต่แมวตัวนี้ยังแกว่งแขนไม่ได้เลยอะตอนนี้แกว่งได้แล้ว เอาเหรอฮะ
จับต่อเลยเกมไงระหว่างรอ
อ่ะพี่รอบนี้ตาพี่
ต้องแบบต้องอย่างนี้วะ ไม่กลัวเห็น
หันมาผมใส่เลยนะ
นี่กูลุ้น กูลุ้นเลยเนี่ยว่าร้านต่อไปที่คิวยาวจะเป็นร้านไหนเนี่ย
โห
นี
ยัง
่
ร้านเดิม
อย่าบอกนะ
เมื่อกี้แสงแม่งส่อง ร้านเดิม
แล้วมึงไม่เอาฉลากออกอ่ะ
ร้านเดิม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไอ้ที่ไอ้ที่ไอ้ที่
อ่ะอย่าบอกซีฟู้ด
ตุ้งแช่เตาถ่าน
ตุ้งแช่ตุ้งแช่
ตุ้งแช่ มันไม่ใช่กุ้ง
เออ
ทุยไอ้สัตว์
ร้อยเก้าสิบเมตรแจ๋ว
เมื่อกี้เก้าสิบเมตรพี่ยังบอกเดินไม่ไหวเลย
เมื่อกี้เก้าร้อยจ้า
อ๋อเหรอ ได้มาแล้วครับทุกคน
เดี๋ยวอันไหนน้ำปลาวะ เห็นไหมแต่ซีฟู้ด
มี ผมขอเปิดก่อนเลยแล้วกันนะอันนี้หอย
มันไอ้นี่ อ่ะ
นี่
เดี๋ยวคน
จับมือ
ดูนะฮะเน้นๆฮะ น้ำลายจะไหล
อืม
พี่แฝงกินได้เหรอวะ
เตรียมน้ำเปล่าเลยจ้า
แค่ ตอนนี้พี่แฝงต้องเผ็ดนิดเดียวก็ร้องแล้วอะมีน้ำนะครับตอนนี้น้ำต้องเข้าแล้วฮะ
อร่อยว่ะ
เฮ้ยไม่เผ็ดมาก
เฮ้ยเฮียลืม เขามีผักมาให้
เฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอ
นี่ผักอะไรวะเนี่ย
อร่อยมาก
ตอนแรกคิดว่าจะเผ็ด
อืมน้ำจิ้มเข้มข้นมีความข้นอร่อยถือว่าเป็นร้านแรกที่เปิดศักราชของเส้นบรรทัดทองได้ดีมากแต่ยังไงอะยังไงเรา ZAYZOZUS เนี่ยเราไม่จบแค่นี้แน่เราไปดูร้านที่สองเมื่อกี้ร้านอะไรนะคะตุ้งแช่
กุ้งแห้ง
เตาถ่าน
ถึง แล้วครับตุ้งแช่เตาถ่าน
Let's go
หนึ่งสองสามสี่ห้าครับ
พี่
เมนูเด็ดอะไรครับพี่
อะไรเด็ดครับพี่
เลาะชื่ออ่านว่าอะไรพี่
ล้อหนี
มันเป็นอะไรอ่ะ อ๋อแล้วน่าใส่นม
เอามาสิ
เออจัดมาพี่
ไอ้ที่ไม่เคยเลยเจอเลยว่ะ
ทุกอย่างจากเตาถ่านครับเมื่อกี้ดูแล้วแอบดูเหมือนกัน
ไม่เตาถ่านจริง
เออเป็นถ่านอาคาไลนะ
ตามแมวปะ
คือร้านเนี้ย ประวัติมันยังไงนะอ้าวเหรอ
คือสมัยก่อนอะ
ยุคตั้งแต่ยุคจุลศิลป์เลยปะ
ไม่ไม่ไม่
ราชวงศ์ถัง
ถังอะไร
เก่าไปคือสมัยก่อนอะเขามาเรือสำเภาไงรู้จักแสงตุ้งอะ
เออรู้รู้
เขามาขึ้นเรือแถวนั้น
เขาโบกเรือมาใช่ไหมโบกเรือ
ใช่
โบกเรือด้วย
สำเภามา
แล้วสมัยก่อนอะ
ที่
เออ
เขาไม่ได้เขาไม่ได้ขายราดหน้านะ
ยืนโบกตรงไหนวะ
เออ
เขาอะเป็นฟาร์มเพาะปลาคาร์ฟ
แม่ไม่ได้สังเกตเลยมีปลาคาร์ฟแม่งได้ไม่เด่นเลยสัส
แล้วหลังจากนั้นนะคือธุรกิจปลามันไม่เป็นที่นิยม
เออ
เขาก็เลยหันมาเลี้ยงไก่ เน่ๆดูเขามีประวัติอยู่ แล้วก็พอขายไก่ตัวเนี่ยมันไม่ดีเท่าเขาก็เลยแปรรูปมาเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แล้วรู้ว่าทำไมว่าเขาถึงชื่อตุ้งแช่
เออ อากงอะ
ทำไมครับ
ทำไมอะ
เขาอะมาลงที่ย่านแสงตุ้งที่บอกใช่ไหมสมัยเปิดร้านอะขายไม่หมดก็เลยต้องแช่ไว้
อืมประวัติเดาง่ายเหมือนกันเนาะ ดูเราไม่ซับซ้อนเท่าไหร่เลยอะ จริงอยากให้อาหารมาแล้วแหละไม่อยากฟังประวัติมาแล้ว อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะเขาว่าร้านนี้เด็ดเลยเตาถ่านทุกอย่างคือใช้ทำผ่านเตาถ่านหมดเลยทุกเมนูรังสรรค์ขึ้นมาแล้วก็เมนูเด็ดของเขาเนี่ยราดหน้าล้อหนีล้อหนี
เออล้อหนีไม่เคยกินเลย
อ่าเขาใส่นมสดเดี๋ยวมาดูกันอร่อยนะจริงๆเนี่ยพ่อกับแม่เคยมากินแล้วล่ะเขาบอกอร่อย
อันนี้อันนี้ซีเรียส
นะไม่จริง
กากหมูนี่คือตักได้ไม่อั้นเลย
เอาถุงด้วยครับขอใส่ถุงหน่อย
ปกติไปร้านก๋วยเตี๋ยวเรือครับขายนะพี่
งกงกกากหมูอะ
อืม
เอออย่างงกเลย
โอ้โห ไม่ได้ลงจานเลย เข้าแก้วกูเต็มเต็ม
เราแบบไม่ต้องปรุงหรอนะ
ได้ได้พอปรุงเดี๋ยวมันจะเข้าตาพวกกูหมด พี่ลองจับไปก่อนเลย
อ่ะแย่งกันกินเลยนะ
เป็นไง เป็นไงไม่พูดวะไอ้ผ่องแม่งหยิ่งมากเลยไอ้แบงค์เป็นไง
อร่อยอร่อย
แบงค์โอ้โหแม่งไม่มีใครความเป็นพี่น้อง ZAYZOZUS นี่ตัดทิ้งเลยนะวันนี้พอแล้วนะ
เตาถ่านไม่เตาถ่านไม่มีผล
กลิ่นไหม้อ่ะเออกลิ่นไหม้จากเส้นเนี่ยมันหอมกรุ่นๆกับกรอบๆด้วย
กลิ่นปะมีกลิ่นนะ ผมว่าเนี้ยน่าจะได้กลิ่นเตาถ่านนะ
จริงถ้าไปนั่งข้างๆกระทะเขาอ่ะกลิ่นแรงมาก
ครับ
อืม
ไม่พูด
ไม่เคยกินอันนี้แปลกไม่เคยกินเลย
แม่งเอ้ยกูข้ามแม่นี้ก่อนก็ได้ คือน้ำเขา มีความแปลกเข้มข้นแบบ
มีความมันๆอ่ะ
อืมเฮ้ยแต่อย่าเพิ่งเผื่อใจไว้ให้คั่วไก่ด้วยอืม
อร่อย
หอม เส้นข้นหอมเลยแบงค์
เป็นไงพี่ตุ้งแช่อร่อยไหม
พี่ว่าอร่อยนะอร่อยในตามแบบฉบับของเขาเลยอ่ะส่วนตัวชอบคั่วไก่เออ
คั่วไก่ฮะเหมือนกัน
เออผมว่าคั่วไก่ก็เด็ดสุดกลิ่นมันหอมนะ
อร่อย แต่ไอ้เลาะเลาะหนีอ่ะอร่อยนะเออ
กินไปเยอะๆเหมือนเริ่มเลี่ยน
พี่แต่หมี่กรอบเขาอ่ะมันไม่เหมือนหมี่กรอบร้านทั่วไปนะ
เออ มันกรอบแบบบาง
เป็นเส้นเส้นแบนๆ
เออมันเป็นสั้นหรือเป็นเส้นนะ
เป็นเป็นเส้นเป็นเส้น
<laughs> เฮ้ยอย่าให้เสียเวลาระหว่างรถติดตอนนี้ร้านต่อไปเลยดีกว่าอ่ะตาคุณแล้วครับ
อ่ะ ลุยครับ
หนึ่งนมนัวร้านที่เล็งไว้
อ้า
หนึ่งนมนัว
วไอ้เหี้ย
เราเป็นสายหวานอยู่แล้วไกลไหมพี่
ทางนี้ครับร้อยสามสิบเมตร
ไป
โอ้ใกล้เลย
let's go
นำเลยฮะ
ลุยครับลุย โอ้โหยัดแค่ดูคนดิเฮ้ยหอมเลยอะเปิดประตูมาคือแบบหอมเลยอะ
นมอุ้ย กลิ่นนมเลยปะ กินวันนี้แหละแต่กินดึกกินดึกหน่อย
ผมว่าดึกๆนี่ต้องโหดวันนี้นะ
โอ้ยแถวยาวเลยนะ
เออ
เออจริงๆอะผมว่าผมนั่งข้างนอกได้ไม่ต้องรอสองหนุ่มเขาบอกว่าเขาไม่ได้เขาอยากนั่งข้างในดูสาวมั้ง ไม่รู้อะไรข้างนอกกลิ่นควันอะไรมันก็หอมดีออกเนาะ
ตอนนี้สั่งไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูครับว่าจะนัวไหม
คนเยอะมากนะแล้วก็ในบรรยากาศในร้านเนี่ยมันดูแบบนั่งเย็นสบายมีเพลงฟังแล้วก็กลิ่นนมมันหอมแบบหอมมาก
นมนัวจริงอ่ะ
สังเกตดูดีๆนะทุกโต๊ะกินกันไม่เหลือเลยเกลี้ยงเลยนะ
เลียจานเลยวะ
โอ้โหอย่างอย่าให้ถึงขั้นนั้นเลยแต่เดี๋ยวเราจะเลียไหม
เอาไหมล่ะพี่
สาหร่ายอ่ะอยากกินแล้วเกินมึงอ่ะ
เลียแม่งให้หมดเลย
แม่งพูดแต่สาหร่ายสาหร่าย
<laughs> เอาเมื่อกี้ถามเมนูไหนที่แบบมาแล้วต้องกินเลยเขาบอกนี่สาหร่าย
คือตอนเด็กๆกับแม่ผมอ่ะเขาจะ
เออ
ทำแซนด์วิชใช่ไหมแล้วไอ้ฟาร์มเฮาส์มันจะมีขอบเขาจะตัดขอบให้มันเหลือแต่ขนมปังขาวอ่ะแต่ขอบอ่ะเขาเก็บไว้
ไม่ทำอะไรพี่
คือเก็บไว้แบบเยอะสัตว์อ่ะทีเดียวนะ
ให้ปลา
ไม่ใช่แล้วเขาก็จะไปหั่นอ่ะให้มันเป็นเต๋าๆอ่ะเนี่ยกลิ่นแม่งคืออย่างเงี้ยแล้วก็เอาเนยทาแล้วเขาไปอบ
โอ้ก็เป็นกินได้อีกทีนึง
แล้วก็คือเอา
มันจะกรอบๆป่ะขอบอ่ะ
ใช่แล้วก็มากินกับพวกแบบเวลากินซุปอ่ะซุปเห็ดกลิ่นเนี้ยแม่งใช่เลย
เออ
ถึงวัยแบบวัยเด็กอ่ะ
กูคิดถึงแม่เลยว่ะไอ้เหี้ยแม่เราไม่ได้ทำให้กินน้ำนานแม่เรา
แม่ผมไม่เคยตัดขอบแบ่งอะไรไว้เลยแม่บอกเสียดายมึงกินให้หมด
แม่กูแหละ แต่เราก็กินได้นะ
เฮ้ยเราชิมก่อนเลยดีกว่าว่ะ
ได้เอาดิ
เราแบบเรียวๆอยู่แล้ว มันก็นัวๆดีอ่ะ
สวิงมากอะน้อง
เออผมว่านมนัวเนี้ยเด็ด
อร่อย
ผมขอลองโดนนี้ก่อนเลยแล้วกัน สาหร่าย
นี่มันเฝ้าเป็นอาทิตย์เลยมั้ยเนี่ย
ที่ใฝ่ฝันไว้
มันของคาวนะ
เป็นไงฮะ
เยี่ยมมากพี่
ดีไหม
อร่อย คือมันเหมือนจะมันคาวแต่มันก็ก็ยังมีความหวานหวานเหมือนกันนะ
อืม
มาญี่ปุ่นเหรอ
อืมเหมือนอาหารญี่ปุ่น
อืมแล้วก็ผมขอลองนึ่งก่อนชอบนึ่งอือหือขอชุ่มๆหน่อยขอชุ่มๆหน่อย
ผมว่าเด็ดไม่เด็ดต้องอยู่ที่สังขยาด้วย
ดีเลยจริงๆอยากได้นมสดราดอีกหน่อยนะ
แต่ผมว่าอันนี้ต้องเด็ดมาก
ผมว่าอันนี้หวานไปหน่อย แต่ลองอันนี้ดีกว่า
อืมไอ้แบงค์ชอบของดำเว้ย
ไข่ไข่เค็มอ่ะ
กรอบๆมันๆ
อันนี้มันมีมันมีรสชาติอยู่ในขนมปังด้วยนะคือเป็น
เดี๋ยวลองดิ
feel ขนมปังช็อกโกแลตเลยอ่ะ
ไหนขอสีดำมาโดนหน่อยโอ้โหอันนี้อร่อยกว่าว่ะ
เนาะ
อันนี้อร่อยกว่านี้
อร่อยเลยอ่ะ
อืม
ผมให้อันนี้ที่หนึ่ง
ไอไอนี้มันมันมีหลายรสชาติอยู่ในเนี้ย
ข้าว
มันประหลาดดีอ่ะ
เออมันมีสาหร่ายมีปูอัดแต่เสือกมีขนมปัง
อารมณ์เหมือนแบบคนเมาทำอะไรกินเนี่ยเนาะสาหร่ายอยู่ซองมันไปแกะๆกินมาทำ
อันนี้พี่นิยามไม่เข้าใหม่นะ กลายเป็นเมนูคนเมา
ไม่อร่อยเออ คนเยอะมากเลยครับเวลานี้น้องๆนักเรียนนักศึกษาเต็มไปหมดเลยแปลว่าของกินเนี่ยรวมมันอยู่ตรงนี้แหละร้านที่คนรอเยอะบางทีอาจจะที่นั่งน้อยก็ได้นะ
เปล่าทำช้า
ทำช้าด้วยแหละโต๊ะน้อยก็เลยคนต้องรอนานหน่อย
อ่ะพี่ร้านต่อไปไปไหนดีครับจับฉลากหน่อย
เล็กใหญ่ก๋วยเตี๋ยวอะไรวะ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
โบราณเหรอ
ใช่ นี่นี่
เอาเหี้ย
ขอบคุณมากพี่ไม่ต้องเดินแล้ว
นะ เดี๋ยวไปขนาดนี้วะ
ลุยเลยต้มยำมา
เอาไอ้เกี๊ยวอวบมาแค่นี้แหละสั่งไปแล้วนะครับเนื่องจากว่าเมื่อกี้ร้านเรากินเยอะไปหน่อยตอนนี้ก็เริ่มอิ่มแต่ว่าร้านนี้เขาบอกต้องลองข้างหน้านี่แก๊ปรอเยอะมากแล้วก็นี่มาก็ต้องรอคิวแป๊บหนึ่งร้านนี้อยู่ไม่ไกลจากหนึ่งนมนัวมากเท่าไหร่นะครับเล็กใหญ่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณเดี๋ยวมาดูกันถามว่าเด็ดเฮ้ย
เมนูนี้คืออะไรครับพี่
เล็กยำ
เล็กยำหมูแค่นั้นแหละ
เริ่มอิ่ม
ทุบไม่ทั่วปะวะไม่โดนน้ำตาลเต็มก้อน
ไอ้เหี้ยหวานเหมือนกันเลยว่ะ
ทุบไม่รู้ว่า
เบาหวานสะเทือนเลยสัตว์เกี๊ยวอวบดูเนื้อหมูดิ
ร้านนี้เขาจะไม่มีลูกชิ้นนะเขาจะเป็นหมูเด้งแทน
อร่อยบ้าง
เฮ้ยในเกี๊ยวหมูเด้งโหดมาก
อร่อย
ใครใส่หมูเด้งอ่ะคือมาร้านนี้คือแบบสะใจอ่ะ
หืมร้อน
อยู่แถวนี้กันเหรอครับ
เปล่าค่ะ อยู่แถวปิ่นเกล้า
หมูมาไก่กันนะเนี่ยน้องสองคนอ่ะ
คนบ้านเดียวกันเลย
ร้านแถวนี้เนี่ยในบรรทัดทองเนี่ยเบอร์หนึ่งเลยมาไงต้องกินทุกรอบ
แซ่บพ่นไฟ ร้านยำค่ะ ร้านยำ
อ๋อ
มัน
แจกวาร์ปไอจีได้ไหม
ชื่อไอจีมันจำไม่ได้
มันยาวมากเลยใช่ไหม
มันแบบ
เดี๋ยวขึ้นให้
อ๋อได้อ่ะ
น้องเขา
อันนี้คนหนึ่ง
แล้วของน้องของน้องครับ
โอเคครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะ
อยู่แถวไหนครับเนี่ย
อยู่แถวลาดพร้าวค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อไมมินค่ะ
แล้วปกติมาบรรทัดทองเนี่ยให้ร้านหนึ่งในใจในร้านอะไร
ชอบกินเอลวิสอะ
สุกี้เอลวิส
ทำไมถึงชอบสุกี้เอลวิสครับ
รู้สึกว่ามันอร่อยดีอะแบบคือโดยปกติไม่ค่อยกินสุกี้อยู่แล้วเรารู้สึกเลือกที่จะกินสุกี้
ชอบสุกี้ขึ้นมาเลย
ใช่ใช่
แจกวาร์ป ไอ จี ได้ไหมเอ่ย
ได้ค่ะได้ค่ะ M M Y M I I N T T T ค่ะ
สวัสดีครับชื่ออะไรกันครับ
ชื่อพิมพ์ค่ะชื่อฟ้า
ปกติมาทานข้าวกันอยู่แถวนี้บ่อยไหม
ก็มามาบ่อยค่ะ
แล้วถ้าแบบร้านแบบที่หนึ่งในดวงใจเลย เจ โอ
เหมือนกันค่ะของเขาก็เจ๋ง
เฮ้ยทำไมเราก๊อปเขาอ่ะอ๋อโอเคเออแต่เจโออร่อยจริงครับอร่อยจริง
แจก ไอ จี ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ P R I M M Y จุด P M ค่ะ
F A H B A R R E T T ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อวาค่ะชื่ออีฟค่ะ
ให้แนะนำหนึ่งร้านมาบรรทัดทองเนี่ยต้องกินร้านนี้เลยให้ร้านเดียวร้านอะไร
ข้าวมันไก่เจโบที่แบมแบมมากินด้วยนะ
อ๋อเหรอครับโอเค
งั้นน่ะพูดถึงแบมแบม
ของเราครับ
ชอบของหวานก็แนะนำเล็กใหญ่นมสดค่ะ
อนุญาตแจกวาร์ป ไอ จี ได้ไหม
V A V A V A A S ค่ะ Y B E S แล้วก็ C H A L I I ค่ะ
โอเคนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับตอนนี้กำลังหาเหยื่อครับหาเหยื่อ
เอาคนนี้เลยปะ
พี่ครับพี่ครับขอพอดีถ่ายรายการลง YouTube ครับจะขอถามคำถาม
ได้ได้เลยได้เลยเอาเลยเอาเลยเอาเลยทุยสัตว์มาด้วยกัน
กำลังควักใหม่เลย
มาด้วยกัน
ไม่ถามแล้วคำถามก่อนเลย
ขอคำถามนึงได้ไหม
ได้ครับได้ได้
มีเมียยัง
เด็กเทพศิรินใช่ไหมเดินสยามบ่อยเจอเด็กเทพศิรินเยอะสมัยก่อน
แต่เขาเจอบ่อยปกติเขาตีนะ
คุยกันเนี่ยคุยกันเนี่ย
หยอกหยอก
สวัสดีครับน้องชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับชื่อต้าครับ
น้องต้าเอามาห้าบาทดิอ๋อ มีร้านของหวานไหมแนะนำหน่อย
หนึ่งนมวัวครับไม่ใช่อะไรนะหนึ่งนมนัวใช่หนึ่งนมนัวครับผม
ให้แนะนำผู้ชมทางบ้านเนี่ย The best เลยร้านอะไรครับ
หนึ่งนมนัวนะครับน่าน่าจะอร่อยสุดละพี่มีอะไรในใจกันไหมครับหรือว่า
มีอะไรกับน้องใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
พี่มีอะไรข้องใจกับผมครับ
ไม่มีไม่มี
แจกแจกวาร์ป ไอ จี หน่อยได้ไหม
แจกวาร์ป ไอ จี ครับ
ครับผม
P O N ครับ L A P A T underscore T A R ครับ
นี่ชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อจีน่าค่ะ
นุกนิกค่ะ
แล้ววันนี้แต่งตัวเป็นอะไรครับ
แม่ชีค่ะ
แม่มดค่ะ
ขอร้านเบอร์หนึ่งมาที่เนี่ยยังไงต้องกินร้านนี้
ชมมัน
ชมมัน
โอ้โหใกล้จังวะ
อันนี้คือเข้าตาพอดีเลยชี้หรือเปล่าทีนี้ขออนุญาตแจกวาร์ป ไอ จี ได้ไหมครับ
จีน่าไม่กินผักค่ะ G I N A M A I P A W K ค่ะ
ไม่น่าตัวเล็กเลยไม่กินผักนี่เอง
สัญญาค่ะ S O I N A ค่ะจุดสองสอง S S ค่ะ
ตอนย่ากินแต่เนื้อกับ
จีน่าไม่กินผัก เข้ากันมากเลยจ้ะ
วันนี้เราหลายร้านนะพี่กี่ร้านนะ
ไม่รู้กี่ร้านแต่รู้ว่า
ห้าร้าน
ไม่ไม่สาไม่สามารถแล้วอะ
ไม่แต่ต้องบอกอย่างหนึ่งว่าบรรทัดทองเป็นสถานที่ที่คนเยอะมากๆแต่ละร้านเนี่ยจะมากินเนี่ยต้องใช้เวลาหน่อยเพราะว่าต้องต่อคิว
นี่จริงๆเราเริ่มเดินตั้งแต่สี่โมงนะ
นี่จะสองทุ่ม
นี่จะสองทุ่มแล้ว
นี่ดูเหงื่อโอ้โหอย่างร้อน
ไม่มีครบครันของคาวของหวาน
มีขนมขนมมากับแก้มเต็มไปหมดอุ้ยพูดถึงกับแก้ม
เปรี้ยวปากเลยเลย
ผมว่ามันถึงเวลานะสองทุ่มนี่ถ้าที่บ้านรู้ด่าเลยนะพ่อแม่เนี่ยสองทุ่มแล้ว
สนแต่เครื่องดื่มตอนนี้
เอ
มีให้จับฉลากไหม
ไม่ต้องแล้วมีมีในใจแล้วเนี่ยผมมีในใจแล้ว
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้วครับ
พี่พาไปแล้วกันนะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวพาไปไปวาร์ปไปเลย
ไป หมดเวลาแล้ว
โอเคเดี๋ยวตามไปดูเครื่องดื่มกัน
ถึงแล้วนะฮะจุดหมายปลายทางที่เรารอมาทั้งวัน
ถึงเวลาของเราสักที
ทุกอย่างทั้งคลิปอะคือแค่ออเดิร์ฟ
อยากกินเก๊กฮวยมานานแล้วใช่ไหมหายเหนื่อยเลย
วันนี้เรามาร้านอะไรพี่
ไอออนแฟรี่สุขุมวิทสามเก้าครับ
เอาชน
แป๊บนึง
ไป
ใส่หมด